น้องรถถังหลับปุ๋ยเลยครับ น้องแฝด ชายใหญ่ หญิงเล็ก แม่กาลเกต หลับปุ๋ยเลยครับ น้องรถถัง โอ้ย น้องแฝดเล่นกันครับ เป็นตาฮักแท้ แม่กาลเกต อ้าว รถถังตื่นแล้วครับ แม่จามจุลี แม่จามจุลีอยากหม่ำแล้วครับ มาอยู่กับแม่แล้ว น้องรถถัง โอ้ ตื่นนอนแล้วครับ
ตัวเหรอลูกถ้าขนมปังเหรอ
เล่นกันนะครับ น้องแฝดครับ ชายใหญ่หญิงเล็กครับ
ไม่ทัน
ชายใหญ่ หญิงเล็ก ทำอะไรอะน่ะ ขอบพระคุณมากครับ ทุกกำลังใจทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Nop สตอรี่ สำหรับ อี พี นี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ